มันก็มันดีเวลากินเนี่ยโอ้วัดแต่ละตัวนี่
ใช่
มา
ปลาเล็กอันตอดไวมาก เย็ดปั้นเหยื่อเลย
นู่นเต็มนั่น
มีดุ มีดุ โยนเหมือนเดิม
ถ้าเอาโล35
30
30
บ่อตกปลาซอย 8ครับผม
ปี3 โล
ซอย 8ในนิคมบางปูนะครับผมใครสนใจก็แวะมาตกได้
3 โลเขา
สถานที่กว้างขวางบ่อใหญ่มากครับผม
พี่ก็ไปตลาด ตลาดโล เออ โลโลประมาณ 15
โซนนั่งตกปลาหมดเลยครับทางนู้น ทางนี้ก็ใช่นะครับผม เป็นโซนตกปลา บ่อใหญ่ครับผมบ่อซอย 8ใครสนใจก็แวะมาตกได้นะครับ ตกเล่นนู่นเขาได้เป็นกระชังเลยครับผม น่าจะชั่งออกโลละ 30-35ครับผม อาหารมี อาหารปลามีบริการ ที่ร้านเลยเบ็ดก็มีนะครับผมอุปกรณ์เพียบ
นั่นแถวนี้เหรอ
ยามว่างๆครับผมมานั่งตกได้นะครับ ซอย 8ในนิคมบางปูนะครับผม วิ่งออกทางนี้ก็จะออก แพรกษานะครับผม ทางนี้ก็จะ กลับเข้านิคมเรา
ลูกพี่ปุ๊บสอนลงปุ๊บกินปั๊บเลยกับมันเนี่ย
โยนไปแป๊บเดียวติดครับผมไม่ถึงนาทีตัวนี้ไม่รู้ไซส์ใหญ่ป่ะ อันนี้ยังไซส์เล็กครับผม
หมดก็เอาหมด ผมไม่เอา
อันนี้ไม่เอานะครับผม
เดี๋ยวข้าง
นุ่นไซส์ใหญ่อยู่ในนุ่นครับผม อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว ของตัวโล
ตัวโลตัวละครึ่งโลนะครับผมอยู่ในกระชัง
มาชั่วโมงเลยเดียว
เรือก็มีไข่เหล้า
มีหมด กินได้ทั้งวัน
อาหารเครื่องดื่มมีหมดนะครับมีให้บริการ